I got the กะเพา some basil in the balcony ที่ระเบียงนะคะ so uh, ฉันปลูกกะเพราที่ระเบียง and I m gonna cut the กะเพา the holy basil ฉันจะตัดใบกะเพราไปทำผัดกะเพรานี่คือต้นกะเพราค่ะก็จะตัดขัดเลยค่ะปุ๊บ h yeah, I got the bai ka pao, the holy basil leaf. I'm gonna make pad ka pao. Let's see. <S we have to uh, take this the leaf. I'll cut bai ka pao, ha. The b r a n c we throw away. Ao ging ting bai ka. And this is the the holy basil leaf bai ka pao that we got. I got the uh, Pad pai Kapow, this one. So I'm gonna put a little bit of it. And I got like leftover of turkey and uh. so we're gonna make a Pad Kapow kai Thai holy Brazil stir fry with the turkey. And only the kapao, we don't put any vegetables. So now we put the long bean. ไอกรนากุชชีสมบอติเลเลอเวอร์ออกบัตลจะใส่บัตี่แล้วก็คาร์ไลฟาวเค่ะบัตีิกับดอกกลำค่ะแล้สตาร์เริ่มกันเลยเปิดก๊สก่อค่ะใส่น้ำมันนิดหน่อยปุ๋จะเป็นอัลอยแล้วถ้าปุ๋ยน้ำเปรเาไ้จะใส่แค่ใส่ช้อ์ก่อนเนาะ สองช้อน pues> ิกว่าคสปูอล nah, ้ดางนิพูดจาจะกล้กันพุดจากบรคลีอะนารอคว่านอร์อรีจะนำผุกินทยกัดเานะคะปกติไม่ก็ไม่ใส่แบบแอลนอยเป ทั้มดออฟซอสกระเทียวน่ะนิดหน่อยเอาก,ก็ใส่ใบกะเพราค่ะเบสคลิปแอบเลอปิดยัดเสร็จแล้ว